ทุกคนวันนี้เราก็จะมาพบกับการรีวิวอีกแล้วแต่เราจะมารีวิวอะไรกันคะเราจะมา รีวิวเจ้าตัวนี้เลยสไลม์ค่ะที่ได้จากแถมเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคแล้วก็ตั้งกล้องมานะจะได้เล่นกันได้ง่ายๆนะคะอันนี้ของแถมจากการ wowpony นะคะทำจากยามสาวของพี่เจด้านะ ไม่ใช่นะเขาทำให้แบบสำเร็จรูปแล้วเรารู้แน่นอนว่าเป็นของพี่เจด้าเพราะว่ากลิ่นมันเหมือนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็มันนุ่มสโลว์ไม่ใช่ แผ่ได้บางนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณสี่วันแล้วอะค่ะ ดูเนื้อที่จิ้มกัน กล้องอาจจะถือไม่ค่อยนิ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูจิ้มกันดีกว่า กล้องอาจจะสั่นๆนะเราถือกล้องเองนะคะ แป๊บนึงนะโอเคค่ะมาแล้วเราไปตั้งกล้องมาเราถือไม่ไหวมันอุ้ยมันสั่นนะคะ อันนี้เพื่อนๆคงไม่ต้องสงสัยกันนะคะว่าเราเอาอะไรต่างนะคะเพื่อนๆจะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือของบริเวณห้องนะคะ เราอยู่ในห้องนะ ไม่ได้อยู่ที่แบบที่มีที่กลางตองไม่ได้ลืมเอาขึ้นมานะที่ตั้งกล้องอะไรประมาณนั้นนะ ไม่ใช่สิมันไม่ใช่ที่ตั้งกล้องอะ คือยังไงอันนั้นมันเป็นโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปดูแล้วกันว่า เราตั้งกล้องด้วยอะไรนะ วางกล้องได้อย่างเงี้ยด้วยอะไรนะคะ เราไปให้คะแนนเนื้อนี้กันดีกว่า เราเริ่มจากการที่ จะมาดูเนื้อกันก่อนนะนี่เป็นแบบมุกๆนะคะเราจะมาดูเนื้อในแนวยืดจะเป็นสีทอง มุกนะคะนี่ก็ยืดได้เต็มสิบแล้วกันเนาะ มันทิ้งมาหลายวันอยู่นะแต่ว่ามันก็แบบ เนื้อแน่นนะคะอยู่นิดหน่อย งั้นเดี๋ยวเราจะลอง ดูค่ะ เรียบร้อยค่ะ โต๊ะนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามานวดกัน ตอนแรกมันดูมันมือมากเลยเพื่อนๆ เราไม่ เราอยากลองว่าแบบ ใส่โลชั่นสำหรับ เนื้อสไลม์ของพี่เจด้าแล้วมันจะแบบ เนื้อมันจะดูเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ทำด้วยกันดีกว่า ตัวนี้เราอาจจะแบบต้องทนุถนอมนิดนึงนะ มันเป็นโต๊ะวางกระเป๋าของ เออคุณน้านะคะ แต่ว่า เรายืมมา อือฮึ ทนุถนอมนิดนึง คือไม่ใช่ทนุถนอมเขาเรียกว่าไงต้องรักษาดีๆเลยนะคะ อือฮึ นี่เนื้อมันเรารู้สึกว่าเนื้อมันดีขึ้นนะ เรามาให้คะแนนต่อกันเลยดีกว่า สำหรับการยืดนะคะสิบ ให้สิบละกันนะคะ การยืดก็ยืดได้ ยาวอยู่นะ เนี่ยค่ะ ยืดได้ยาวอยู่นะ การติดมือไม่ติดมือเลยนะ ความติดมือเราก็ให้สิบ ความติดมือคือมันไม่ติดมือให้สิบเลยนะ มันไม่ติดมือเลย เดี๋ยวเรา จะ ไม่ได้มาดูเสียงจิ้มจะมาดูสีด้วยจะให้คะแนนสีด้วย อันนี้จะเป็นสีทองมุกนะคะ ของจริงมันมุกมากๆ มุกมากๆ สีทองด้วย สีทองด้วย เราก็ให้สีสิบแล้วกัน เราชอบมากๆเลยนะสีเนี้ย เนี่ยนะคะ อืม สีทอง นะ เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนเรื่องอะไรกันอีกดี ทั้งหมดเราให้คะแนนไปสามสิบแล้วใช่ปะ เดี๋ยวเราจะมาแผ่กัน แผ่เราอาจจะแบบแผ่ได้แค่นิดเดียวนะ พอดี เอิ่ม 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 มันติดอะ มันติดไอ้ตัวตัวที่เราใช้วางกล้องนะคะ ของจริงแผ่ได้บางมาก เราดูจิ้มกัน เราไปจิ้มในกระปุกกันนะ ฉันไม่ไปตดนะ ไปแล้ว เราจะให้ไปดูเนื้อใกล้ๆกันเลย คือแบบว่าตอนนี้รู้สึกแบบ ติด คือคลิปนี้เราขอไม่ซูมเลยแล้วกัน เราจะรีบจิ้มใน แบบซูมๆประมาณนี้นะ เราขอไม่ซูมมันติดอะ งั้นเดี๋ยวเวลาจะให้ดูเนื้อใกล้ๆเลยอย่างเงี้ยกัน แบบนี้ น่าจะดีกว่านะ มันติดเงาแล้วใช่ไหมเนี่ยสรุป เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเนื้อใกล้ๆกัน อ่าก็ได้ก็ได้เดี๋ยวซูมให้ดูก็ได้แต่ว่าเราจะไว้บนมือนะ โอเค นี่คือเนื้อของมันนะคะ คือเราปรารถนาที่จะให้ดูสีนะ สีของจริงมันเข้มกว่าในกล้องนะคะ สีมันจะแถทองทอง เลยนะของจริง โอเค จิ้มเราให้สิบนะ คือตัวเจ้าเนื้อนี้ประมาณเต็มนะคะ เต็ม คะแนนเต็มนะคะ ทั้งหมดได้ หกสิบนะ เพิ่มความเนื้อดีไปด้วย เราเพิ่มเนื้อดีให้สิบนะ ก็เป็นหกสิบนะคะ จากร้าน wowpony นะ เดี๋ยวคลิปยืดเราจะทำให้ดูคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามแท็กสองนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์และ subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ